สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูสนามบินที่มิลานนะคะ หรือว่าเป็นสนามบิน Malpensa ค่ะ จะเป็นสนามบินที่ใหญ่ในส่วนของภาคเหนือของทางอิตาลีนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีวิธีการผ่าน gate โดยใช้ Fast Track ค่ะ ก็คือเราจะจ่ายเพิ่มประมาณ 10 ยูโรนะคะ ก็จะสามารถทำให้ไม่ต้องต่อคิว เวลาที่จะทำการเข้าไปตรง ขั้นตอนการตรวจสัมภาระต่างๆนะคะ ก่อนอื่นเวลาที่เราไปถึงสนามบินเราจะต้องดูก่อนว่า flight ของเราเนี่ยจะเช็คอินที่เคาน์เตอร์ไหนก็สามารถดูได้ที่บอร์ดใหญ่ๆตรงนี้ค่ะ พอเรารู้แล้วนะคะว่าสายการบินที่เราจะบินไปที่ประเทศไหนเนี่ยขึ้นที่ต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ไหนนะคะ เราก็จะตามหมายเลข หรือว่าตามตัวอักษรที่ตามเคาน์เตอร์ที่เขาแจ้งเลยนะคะ ก็จะเดินไปตามนั้นอย่างวันนี้จะเป็นกาตาร์นะคะ เราก็จะเห็นป้ายชัดเจนเลยค่ะ เป็นสีม่วง ก็จะติดอยู่ที่ข้างหน้าที่เคาน์เตอร์นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากดูที่บอร์ดข้างบนก็สามารถที่จะดูได้ว่า ตรงไหนที่มีป้ายกาตาร์ก็สามารถเดินเข้าไปได้เลยค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีตรงบอร์ดข้างหน้าเห็นไหมคะ เขาก็จะมีว่าเว็บเช็คอิน ก็จะต้องไปต่อแถวนั้น ก็จะทำให้การเข้าไปเช็คอินเนี่ยเร็วขึ้น หรือว่าจะมาเช็คอินโดยตรงก็เข้าไปที่ช่องเช็คอินนะคะ ส่วนตัวจะแนะนำว่าให้เช็คอินออนไลน์มาก่อน เพราะว่าเวลาถึงเนี่ยเราไม่ต้องกรอกข้อมูลหรือว่าเสียเวลานาน ก็คือจะเป็นช่องที่คนน้อยค่ะ แล้วเราก็สามารถเข้าไปที่ช่องตรงนั้นได้ โดยน้ำหนักของกระเป๋านะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับเที่ยวบิน แล้วก็ ประเภทตั๋วที่เราจอง Economic หรือว่าจะเป็น Business Class ก็จะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันนะคะ ยังไงก็คือสอบถามไปที่สายการบินได้ หรือว่าตรงใบที่เราจองเขาจะมีบอกเลยว่าจะใช้น้ำหนักที่นำโหลดเข้าไปใต้เครื่องเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนนี้โดยประมาณที่เดินทางจากมิลานไปกรุงเทพหรือว่ากรุงเทพมามิลานเนี่ยก็จะได้น้ำหนักที่โหลดใต้เครื่องประมาณ 25 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็สามารถที่จะมีน้ำหนักกระเป๋าที่หิ้วขึ้นเครื่องได้ที่ 7 กิโลกรัม แล้วเขาก็จะมีไซส์ขนาดของกระเป๋าที่ยอมรับได้นะคะ ก็เราจะต้องเช็คที่เว็บไซต์ให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเดินทางค่ะ ซึ่งในตอนเช็คอินนะคะ เขาจะชั่งแม้กระทั่งตัวเป้ที่เราสะพาย แล้วก็ตัวกระเป๋าที่นำขึ้นเครื่องนะคะ รวมกันจะต้องไม่เกิน 7 กิโล เพราะฉะนั้นก็ ชั่งไปก่อนก็จะดีกว่าค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะคิดค่าน้ำหนักเพิ่ม ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะ พอเราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเข้าไปที่ตม.นะคะ เป็นการตรวจคนเข้าเมือง ตรวจคนเวลาออกจากเมืองนะคะ ซึ่งถ้าเราใช้ซื้อเป็นตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า Fast Track ก็จะจ่ายประมาณ 9-10 ยูโรเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเส้นทางของเขาสีน้ำเงินเดินตามไปเลยนะคะ เราก็จะต้องไม่ต่อคิว แล้วก็ไม่ต้องต่อ คิวที่จะชั่ง ตรวจพวกสัมภาระต่างๆ จะเป็นช่องที่รวดเร็วมาก ในกรณีที่มีคนเช็คอินเยอะๆนะคะ แต่ถ้ากรณีที่ไม่มีคนเช็คอินเยอะๆก็ไม่จำเป็นค่ะ นี่นะคะ พอเข้ามาข้างในของสนามบิน ข้างเตรียมที่จะไปขึ้นเกตนะคะ เขาก็จะมีร้านค้ามากมายเลย เราสามารถซื้อของฝากของที่เราต้องการนะคะ ในบริเวณนี้ได้เลย แล้วก็สามารถนำขึ้นเครื่องได้ค่ะ เราก็จะเดินไปตามเกตที่เราจะต้องขึ้นนะคะ A B C D ก็คือเดินมุ่งตรงไปตามนั้นเลยค่ะ นะคะ เราก็จะเดินไปขึ้นเครื่องกันแล้วค่ะ ก็ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ขั้นตอนในการเช็คอิน แล้วก็เข้ามาที่สนามบิน โดยวิธีการนี้สามารถใช้กับสนามบินทุกที่ได้นะคะ ที่ ขั้นตอนในการเช็คอินต่างๆ